คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็มีสูตรดีๆมาฝากกันเช่นเดิมสำหรับคลิปนี้ฮะ เป็น2ตัวล่างสูตรใหม่มาครบมหาเฮง 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้สถิติ 5 งวด เมื่อกี้นี้เพิ่งลง 2 ตัวบน คลิปนี้ 2 ตัวล่าง 5 งวด 2 ตัวล่างมหาเฮงวันที่ 16 มิถุนายนใช้สูตรยังไง ใช้หลักหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 บวกหลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ผลรวมไปบวก 3 บวก 2 บวก 1 บวก 2 คงที่ หลักหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 บวก 3 2 1 2 คงที่ เฟ้นหา 2 ตัวล่าง ขยายหน้าจอใหญ่เลยครับ ดูสถิติกันก่อนแล้วเราค่อยไปคำนวณมือกันงวดที่จะถึง งวดแรกผลการออก 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง ผลการคำนวณ 9 1 2 4 ออก 94 มี 9 มี 4 2 ตัวล่างถูกงวดแรก งวดที่ 2 6 8 9 1 ออก 98 มี 9 มี 8 2 ตัวล่างครบ งวดนี้ 5 7 8 0 ง่ายๆครับ มีแค่ 7 ก็ครบเพราะเบิ้ล 7 ต่อมามี 9 1 2 4 ง่ายๆ มีแค่ 2 เพราะว่าเบิ้ล 2 แล้วก็เป็นงวดนี้ครับที่ผ่านมาล่าสุด 9 1 2 4 ออก 2 4 2 ตัวล่างเรียบร้อย สถิติ 5 งวด 1 2 3 4 5 อ้าวแล้วครับ มาคำนวณกันทีนี้เรา หลักหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 คือเลขไหนเลข 9 หลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 คือเลขอะไรเลข 8 เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เลข 9 บวกเลข 8 เป็น 17 17 ดึงหลักหน่วยมาคือเลข 7 บวก 3 คงที่เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 2 คงที่เป็นเลข 2 2 บวก 1 คงที่เป็นเลข 3 3 บวก 1 คงที่ เดี๋ยวนะขอโทษนะครับ ผมจานเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ 3 บวก 2 คงที่เป็นเลข 5 0 2 3 5 เอาละได้เรียบร้อยแล้ว นี่ตรงนี้เอง เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนขยายใหญ่ขึ้น ขอย่อขนาดลงนิดหนึ่งครับ เอาละ 0 2 3 5 ครบ 2 ตัวล่าง มหาเฮงจัดเป็นชุดเลยครับ02 03 05 23 25 แล้วก็ 35 วันที่ 16 มิยอ 63 เดี๋ยวจะถ่ายลงในไว้ในไลน์กลุ่มนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวขีดเส้นใต้ไปนิดนึงจะได้เห็นชัดเจน หน่วย 10 หน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 บวก 3 2 1 2 คงที่ สถิติ 5 งวดนะ นี่นามแฝงอาจารย์เลโอลิชเรียบร้อยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยภาพนิ่งนะ เอาละวันนี้พอละ 2 คลิป เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ Subscribe ไลค์แชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย